สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้หมิวชวนทำกินจะมาชวนเพื่อนทานกาแฟด้วยกันนะคะ มาดื่มกาแฟด้วยกันเลยค่ะ กาแฟ1แก้วเลยค่ะ น้ำมะม่วงหาวมะนาวโหนะคะ แล้วก็มี ขนมนะคะ เล็กๆน้อยๆนะคะ ก็จะมีบราวนี่นะคะ กับขนมปังเนยกระเทียมค่ะ นะคะ ขนมปังกรอบก็ซื้อมานะคะ ไม่ได้ทำเองนะคะ3ห่อร้อยนะคะ ค่ะ เพื่อนๆรบกวนนิดนึงนะคะ ก่อนจะทานฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ มาค่ะ มาทานด้วยกันเลยค่ะ เนาะ กล้วยเล็กนิดนึงนะคะ กล้วย ตัดมาจากไร่นะคะ ลูกจิ๊ดหนึ่งนะคะ ลูกละคำ น่ารักดี อร่อยมากเลยค่ะเพื่อนๆ บราวนี่ชิ้นใหญ่มากๆเลยนะคะ สั่งเจ้าประจำค่ะ เนื้อสวยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆดูสิ เห็นไหมคะ อร่อยมากๆเลย ทานกับกาแฟเข้ากันดีนะคะ บราวนี่ รอบนี้เขาทำแบบฟูนิดๆจะไม่หนืดมากนะคะ จริงๆชอบกินเนื้อแบบนี้ค่ะ มันอยู่ที่คนชอบนะคะ ขนมปังกระเทียมเจ้านี้ก็อร่อยนะคะ เนยเขาอะค่ะ ตีได้ดีนะคะแล้วก็ เขาใช้เนยสดทำนะคะ แล้วก็โรยออริกาโน่ด้วย ทาน กรอบๆมันก็จะไม่ค่อยดังนะคะเพราะว่าไม่ได้ใช้ไมค์ ซื้อไมค์มาแล้วค่ะ แต่ว่ามันใช้กับเครื่องไม่ได้ มันต้องมีไอตัวแปลงอะค่ะ อร่อยมากๆ ยอดโควิดก็ยังไม่ลงนะคะ อยู่ที่ 18,000 อะค่ะหลายวันละ ก็ยังไม่ดีนะคะเพื่อนๆยังต้องระวังอีกเยอะเลยนะคะบราวนี่เนี่ยนะคะ ถ้าจะให้หน้าฟิล์ม ตีไข่กับน้ำตาลมันต้องตีให้มันละลายนะคะค่อยๆตุ๋นนะคะตุ๋นจนมันละลายดีอะค่ะ เวลาเราไปอบมันจะฟิล์มอย่างนี้เลยนะคะเพื่อนๆนั่นคือเทคนิคอย่างหนึ่งนะคะเพื่อนๆนำมาใช้ได้เลย บราวนี่เนื้อนี้ เขาตีนะคะ ตีให้ฟูนิดนึง ไม่งั้นไม่ฟูอย่างเงี้ยค่ะ อร่อยมากๆ ใช้ได้ ทานไม่หมด <laughs> อิ่มมากเลย ตามด้วยน้ำมะม่วงหาวมะนาวโห่เลยค่ะ เพื่อนๆ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะเพื่อนๆ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หมิวด้วยนะคะ พบกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ